สาธุบุญพันเต
ขอให้ได้ เพราะว่าเราคลำมาละ
ให้ทายฉันอยากได้ตัวไหน
ตัวนี้น่ารักใช่ไหม
น้องแสนดีถามว่าไม่อยากได้โดตีดีบ้างเหรอ แล้วฉันก็ถามว่าตัวนี้มันไม่ดีตรงไหน
มันน่ารัก มันดูเป็นเราดีอ่ะ
อู้ว้าสแกนแล้วนะ
เอาเลยค่ะกดถ่ายยังก่อน
กดแล้ว
เธอไม่โชว์ก่อนมา
อุ๊ย
โชว์ไปแล้ว อยากดูก่อนวะ
ดูก่อน ขอดูก่อน
สรุปแม่ง แขนรีบอยู่อย่างนี้ จากตอนแรกที่ฉันบอกว่าแขนอยู่อย่างนี้
คือมองไม่เห็นด้วยซ้ำเพราะว่าพวงกุญแจอันใหญ่มาก
อืม
จริงเหรอ
ลุ้นค่ะ
อุ๊ยก็น่ารักเธอดูตาน้องคนนี้ดิ
อยู่ข้างๆกันเหรอ
ใช่ อุ้ยมันสามารถเป็นอันนี้ได้ เธอ
standee เหรอ
ใช่
เออนี่
Standee version
พวงกุญแจน้องเพลง ชื่อน้องเพลง มีคนนี้ที่เป็นคนแบบมิส
ขี่ไม้กวาด
t รี
ใช่ สรุปอีซองแรกเป็น mystery เว้ย
เออไอซองแรกที่เราทำไปเป็นมิส t รี
Mystery
เนี่ยมันน่ารักที่สุดแล้วนะคนนี้
ไหนไม่ทันได้ดูดีเลย
เนี่ย
ไม่กล้าคุยดังเพราะว่ากลัวเขาบอกว่าน้องคะจะทำทำไมอย่างเงี้ย
มันสุ่มค่ะน้อง
เออนี่คนนี้ก็น่ารักเหอะคริสต์มาส
นี่น้องคนนั้นไม่น่ารักตรงไหน
น่าร
แย่งซีนัเพื่อนไง
ก
ว้า
เออ กูสาบรีฟแล้วนะว่าให้คลำหาแต่ที่มันกลางแขนกลางขา
สรุป
ว่าเป็นนี้นี่ลี
แขนขาดเลย แขนขาดดี